สวัสดีครับพบกับผม Apirom Khamsan นะครับกับเพจประกันพ่อลูกอ่อนนะครับ by Apirom Khamsan วันนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับในการที่จะเอามาพูดคุยกันในเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ประกันออมทรัพย์ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเบื้องต้นเลยที่ลูกค้าทุกท่านนะครับหรือผู้ชมทุกท่านเนี่ยต้องการอยากรู้ก็คือในวิธีการในการดูแบบประกันนะครับเมื่อมีตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเขาส่ง เอกสารมาให้นะครับในส่วนของใบเสนอราคาเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการนะครับในการอ่านที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับซึ่งวิธีการเนี่ย ไม่ยากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเบื้องต้นผมจะมา สอนวิธีการในการ อ่านแบบประกันนะครับในส่วนของประกันชีวิตเนาะว่าวิธีการอ่านเนี่ยอ่านยังไงนะครับเบื้องต้นเลยถ้าเกิดว่าตัวแทนส่งในส่วนของ แบบประกันมาให้นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราทำทุนไว้เท่าไหร่อ่าทุนไว้เท่าไหร่เราดูตรงไหนครับอันดับแรกเราดูตรงในส่วนของนี่ครับ จำนวนเงินเอาประกันภัยนี่คือทุนที่เราทำไว้ในส่วนของประกันชีวิตหลักนั่นเองนะครับดังนั้นต่อไปเราก็ต้องมาดูในส่วนของกราฟนะครับว่ากราฟเนี่ยเขาบอกถึงอะไรบ้างนะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับอ่าเส้นสีชมพูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เขาบอกว่าอะไร เส้นนี้เขาบอกว่าความคุ้มครองชีวิตความคุ้มครองคืออะไรความคุ้มครองก็คือในส่วนนี้ครับ เมื่อคุณเสียชีวิตนะครับตั้งแต่ปีกรมธรรม์ที่หนึ่งก็คือตั้งแต่คุณเริ่มทำประกันชีวิตนะครับ จนถึงอายุเท่าไหร่ครับดูจุดจบเส้นนี้ครับ อ่าเมื่อเราดูจุดจบเขาจะบอกว่าเมื่อคุณทำประกันชีวิตตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงคุณอายุเก้าสิบปี วันใดวันหนึ่งคุณเสียชีวิตนะครับเงินประกันตัวนี้นะครับคุณจะได้รับทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ สามแสน บาท อ่านี่คือในส่วนของความคุ้มครองชีวิต ต่อไปเรามาดูในส่วนของเส้นที่สองเส้นที่สองคืออะไรเส้นที่สองก็คือในส่วนของ ปีกรมธรรม์ที่คุ้มครองนะครับก็คือที่บอกไปเมื่อกี้เนาะตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่ เก้าสิบเนี่ย จนถึงคุณอายุเก้าสิบเนี่ย มีความคุ้มครอง ยาวนานแค่ไหนก็คือดูเส้นนี้นะครับ ต่อไป ในส่วนของการชำระเบี้ยนะครับเส้นนี้เขาจะบอกถึงในส่วนของ ระยะปีในการชำระเบี้ยนะครับ ก็คือชำระปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกไปเรื่อยๆครับตามเส้นปะไปเรื่อยๆอ่าตัวนี้คือย่นระยะเวลาในการแสดงกราฟนะครับหมายความว่าทำเหมือนกันเลยตั้งแต่ปีที่ยี่สิบห้าจนถึงปีที่ห้าสิบเก้าเนี่ยครับทุกอย่างทำเหมือนกันเลย ถ้าไม่งั้นกราฟจะยาวไปนะเกินหน้ากระดาษเนาะดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปก็คือ เมื่อลูกศรตัวนี้นะครับตัวนี้ มันโยงมาเลขห้าสิบเก้าหมายความว่า คุณนะครับ จะส่งเบี้ยประกันชีวิตตัวเนี้ย ถึงแค่อายุ ห้าสิบเก้าปี อ่าตอนนี้พอเข้าใจหรือยังครับหมายความว่ายังไงหมายความว่า ประกันชีวิตตัวเนี้ย คุ้มครองคุ้มครองนะครับ จนคุณอายุเก้าสิบปีแต่คุณส่งเบี้ยประกันจนถึงอายุแค่ หกสิบปี อ่า นี่คือในส่วนของความคุ้มครองนะครับเก้าสิบปีนี่คือส่งเบี้ยประกัน และ ดูตัวหนังสือตัวด้านล่างที่สุดนะครับด้านล่างสุดนี้เขาบอกว่า รับเงินจ่ายคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปีกรมธรรม์ ทุกๆห้าปีตั้งแต่ที่เริ่มทำประกันภัยจนถึงก่อนครบอายุเก้าสิบปีหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เมื่อคุณทำประกันชีวิตตัวนี้นะครับทุกๆห้าปีคุณจะได้รับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเท่าไหร่ครับของ สามแสน ตัวนี้ หมายความว่าสมมุติว่าคุณทำตอนอายุสิบขวบนะครับ หมายความว่าตอนคุณอายุสิบห้าเนี่ยเราจะคืนเงินให้คุณทั้งหมด สามหมื่น บาท อ่า สามหมื่น บาท พอผ่านไปอีกเท่าไหร่ครับ ผ่านไปอีกห้าปีคุณก็ได้อีก สามหมื่น บาท ผ่านไปอีกห้าปี คุณก็ได้ไปอีก สามหมื่น บาทผ่านไปอีกห้าปี สามหมื่น บาทหมายความว่าถ้าคุณทำประกันตัวนี้นะครับให้กับเด็กน้อย คุณก็มีโอกาสในการได้เงินคืนเนี่ย สามหมื่น เนี่ยมากขึ้น อ่า ถ้าคุณทำเบี้ยทุนชีวิตอยู่ สามแสน อ่าคุณทำให้ลูกตอนอายุสิบขวบหมายความว่าคุณจะพลาด เงินส่วนเงินคืนตัวเนี้ยไป หกหมื่น อ่าดังนั้นข้อสรุปของเราก็คือเขาจะจ่ายในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกๆห้าปีเนี่ยไปจนถึงคุณอายุเก้าสิบปี คุ้มไหมครับ อ่า ดังนั้นหมายความว่าทุนทั้งหมดนะครับที่คุณจะได้รับกรณีเสียชีวิต ระหว่างสัญญา ตั้งแต่คุณเริ่มทำจนถึงอายุเก้าสิบปีคุณจะได้ทั้งหมด สามแสน บาท แต่ถ้าหากว่าคุณไม่เสียชีวิตนะครับ คุณ รับเงินห้าปีครั้งห้าปีครั้งไปเรื่อยๆคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินทั้งหมดอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทหมายความว่ามีกำไรอยู่เท่าไหร่ครับ สองแสน บาท สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทก็คือรวมกับเงินที่ให้ทุกๆสามเอ้ยทุกๆห้าปีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ ราคาเราดูตรงไหนครับนี่ครับเขาจะบอกอยู่ด้านล่าง จะบอกว่าตัวเนี้ยเบี้ยประกันชีวิตตัวเนี้ยเราจ่ายแค่เดือนละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ในส่วนนี้นะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกเนาะก็คือในส่วนของเงินครบสัญญาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเมื่อคุณถึงอายุเก้าสิบปี นะครับคุณยังไม่เสียชีวิตครับคุณยังมีชีวิตอยู่ต่อ ตามกรมธรรม์นะครับเขาบอกว่าหมดอายุสัญญาแล้วเนี่ย คุณก็จะได้รับเงินครบสัญญาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าคุณจะได้เงินไปอีกเท่าไหร่ครับ สามแสน บาท เมื่อรวมกันแล้วนะครับหมายความว่าเงินคืนที่คุณได้เนี่ย ตัวเนี้ย บวกกับเงินครบสัญญา คุณจะได้เงินคืนมาทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท คุ้มไหมครับ โคตรคุ้มบอกตรงๆว่าโคตรคุ้มดังนั้นประกันตัวนี้เหมาะสำหรับการทำให้ลูกน้อยนะครับ ที่เพิ่งคลอดหรืออ่า อายุขวบสองขวบนะครับทำให้ได้เลยเนาะในส่วนนี้นะครับดูเงินที่จะได้รับตอน สิ้นสุดสัญญาครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท นี่คือวิธีการดูกรมธรรม์ในส่วนของประกันชีวิตนะครับเบื้องต้นเนาะหากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับหรืออยากจะให้ทำคลิปวิดีโอในการ อ่านกรมธรรม์อ่านใบเสนอราคานะครับสามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอ่านเนาะตรงไหนที่ผิดพลาดสามารถเสนอแนะกันมาได้นะครับจาก ประกันพ่อลูกอ่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ที่ติดตามเข้ามาดูในส่วนของประกันพ่อลูกอ่อนในส่วนของการอ่านแบบ ประกันหรืออ่านแบบใบเสนอราคาจากตัวแทนประกันนั่นเองขอบคุณมากครับสวัสดีครับ